ปัญหานี้แอดมินเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอค่ะ มาพี่เก้เดี๋ยวมาให้ความรู้เรื่องของเอ่อเวลาที่เราอนุบาลไม้ในวัสดุชำอ่าไม่ว่าจะเป็นสแฟกนัมเป็นทรายหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่จะลงวัสดุจริงนะ ก็มีคำถามมาว่า เอ้ยทำไมจากที่ โตในสแฟกนัมดี โตในทรายดี รากเยอะฟูดี
อ่า
ทำไมมาลงในวัสดุปลูกของเรา แล้วมันเดี้ยงอ่ะอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับกับปัญหาที่เจอกันสำหรับใครที่ย้ายจากวัสดุชำลงวัสดุปลูก แล้วบอกว่ารากก็เยอะดีแล้วพอลงปุ๊บทำไมทิ้งรากรากเน่าหมดเลยเนาะอ่ะมาดูกันก่อนครับว่าจริงๆแล้ว การที่อย่างอย่างกระถางนี้นะเป็นเคสตัวอย่างเลยเพราะว่าผมชำไว้ในทรายนานมากจนรากเขารัดกระถางแน่นแทบจะแบบทะลุกระถางเยอะมากแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วตัวความ balance ของรากกับใบเนี่ยแล้วก็วัสดุปลูกเนี่ยความชื้นก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วก็เขาอ่าเขาเนี่ยสร้างรากเพื่อรับความชื้น ในปริมาณที่เยอะ แล้วก็เลี้ยงใบ ที่มีในในในจำนวนจำกัดเนี่ยแหละครับผมแต่พอเราเห็นว่ารากเดินดีแล้วอย่างเงี้ยเราย้ายลงวัสดุปลูกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรากก่อน